สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ไปหาผักไปหาผัก นะวันนี้เราจะกินน้ำพริกเจอเห็ดเจอเห็ดเดี๋ยว <laughs> ไหนไหน
นี่
โอ้
นี่
โหบานใหญ่มากเลยกินได้
โอ้
กินได้ไหม
นี่เห็ดละโงกหรือเปล่า
โอ้มันไม่ได้แล้วแบบนี้
เห็ดอะไร
เห็ดเบื่อ
เหรอ
เออกินไม่ได้ดาด้า
โอ
โอ้โหเรานี่ดีใจวิ่งเลย
โอ้ยค่อยก็ดีใจคิดว่าเห็ดละโงก
โอ้โหหน่อไม้ขึ้นแล้วหน่อไม้ ดาด้าหน่อไม้นี่
เดี๋ยวค่อยดึงยากก่อนมันแอบขึ้นมามันแอบขึ้นมาได้ไง
นี่ หน่อไม้ ปาดบักโพบักโมบักแตงชะอม โอ้ยดูชะอม
ป้า หน่อไม้ หน่อไม้หวาน
เออหน่อไม้หวานขึ้นแล้ว
นี่ แกงได้เลย
เอ้ย
หักก็มากินจ้ำแจ่วได้เลย
เหรอนั่นไงนั่นไงมันโผล่มาอีกอันนึงนั่น
อ๋อเยอะมาก
นั่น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 หน่อไม้หวานมาแล้วนี่
เห็นบ่เห็นบ่
เออเออ
นี่ ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่นี่นี่
เขาเรียกว่า เราเอาหญ้ามาปกคลุมดินเป็นปุ๋ยแล้วก็ยังคุมหญ้าไม่ให้มันขึ้นอีก
เออ เออ
เห็นไหมแปลนเลย
นู่นไงออกมาแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะหนึ่งสองสามสามหน่อนะ
โอ้
สามหน่อนะดาด้าสามหน่อ
ยขึ้นหลายคักขึ้นหลายคักหน่อใหม่
เออ
ถ้าเราคุมหญ้ามันก็
อุ้ยเดี๋ยว เนี่ยวันนั้นที่เราเอาเชื้อเห็ดมาลงอ่ะมันขึ้นหรือยังเนี่ย อ้าวดาด้านี่เห็ดอะไรนี่
ก็เห็ดไอ้นั่นแหละเห็ดที่เหมือนบ้านคุณยูโรนั่นละ
ฮะ เหรอ
ดอกแก้วออกดอกแล้วคุณ
อืม
นี่หอ
โอ้เห็ด
ม ก็เห็ดเหมือนบ้านคุณยูโรที่ค่อยเอามาก้อยนั่นแหละ
บอก อุ้ยทำไมหน่อไม้มันยาวขนาดนี้
นี่หน่อไม้อันนี้ยิ่งหวาน
อุ้ยหน่อไม้ยาวเลย
เอง
เออ
มาเบิง นี่ตะปูตะปีน้ำมูน้ำมีน้ำปะ หน่อไม้โอ้ยเหมือนแอนเลย
อุ้ย
นี่
อุ้ยหน่อไม้เหมือนเราเหรออุ้ยนี่ขึ้นแล้วน่ะขึ้นแล้ว
ก็มันตะปูตะปีนี่
เอ้ย
อ๋อ
เฮ้ยที่เราเอาเชื้อมาหว่านแถวๆนี้ไม่แน่นะฝนตก
หน่อไม้ทั้งนั้นเลย
เออฝนตกอาจจะมีเห็ดก็ได้นะอุ้ยสามหน่อเลยพุ่น
คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ
อุ้ยเฮ้ยสามหน่อเลย
1 2 3 4
สามสี่สี่
5
เฮ้ยสี่ห้า
5
โอ้ยน้ำ
อย่าดึงข่อยอย่าดึงข่อย พวกนี้หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้
บักโผบักโมบักแตง FC ดู
เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
ไม่มีอะไรในกอไผ่
โอ้ยตกใจหมดเลยเจออะไรอีกแล้ว ดาด้านี่ดาด้านี่ชอบทำให้หลอนอีกแล้วดาด้านะ อ่ะนี่ค่ะหน่อไม้เต็มเลยนี่
เอาไปฝนสิมาแล้วสิเฮ็ดกับข้าวยังไม่ได้
นี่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 
นี่นะคะอุดมสมบูรณ์แท้นะคะเห็ดก็
นะ วันนี้เรา วันนี้เราเวรวันนี้เวรโดมนะคะ เวรโดมเราวันนี้
ก็ไม่มีหญ้าขึ้นนะคะ FC ถ้ามันขึ้นเราก็ดึงออก
ข้าวเราสุกแล้ว สวัสดีค่ะพี่รัต
เลยนะ
นะพอดีเรามีน้ำพริกเหลืออยู่
ขอบคุณนะคะ FC อย่าเฝ้าตาลายเด้อ
ปาดเก็บต้นเดียวก็น่าจะเหลือเฟือแล้ว
เอาเก็บต้นนี้ก็พอนี่เราเก็บไปทีละต้น
โอ้โห เราไม่ได้เอามีดมาเลย
เอาใช้มือเลย
คุณกบกบสวัสดีจ้าพี่กบมาเก็บชะอม
ขอบคุณนะคะ มา
มาเก็บชะอมใช้มือเลยเหรอ
เอา เอ็น
ฮะ
มีดค่อยทิ้งไหน โอ้ยทิมฮอดมีดละพี่น้อง
เออ
น้ำ
เออ เก็บชะอมเก็บชะอมไปกินกัน
หน้าฝน แล้วมันก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนะคะหญ้า อุ้ยสุดยอดเลยนะเนี่ย
เออ
ใบไม้เราก็กวาดรวมกันก็เอามาคลุมดินไว้
ชะอมชะอมนี่กลิ่นชะอมนี่สุดยอดเลยสุดยอด
คลุมหญ้าไว้ โอ้ยยอดมีแห้งไง
ว้ายโอ้ยค่อยมาก่อนยายค่อยมาก่อนนานๆแต่ค่อยบอกไม่มี
เจ้ากับบ่ได้เอาแล้วเจ้าบ่มี
ค่อยออกมาค่อยก็ลืม ไปว่ามันมีหนาม เอ๊ะทำไมมันมีหนามเจ๊ทำไมมันลวกจิ้มแล้วอร่อยอร่อยเนาะ
ของที่มีหนามมันก็อร่อยนะ
โอ้โหเดี๋ยวเราเก็บต้นนี้ด้วยเราเก็บต้นนี้ด้วย
ผักคะน้า
ดู FC เราเก็บต้นนี้ด้วยนะ
เราก็แต่ง กิ่งเราก็แต่งกิ่งมันไปด้วย
จ้ะ มื้อเช้าของเรา แอนมีน้ำพริกเหลืออยู่นะเพราะว่าทำไว้ละเยอะ ทำไว้กินหลายวัน
แต่งกิ่งมันไปด้วย
วันนี้เวรโดมวันนี้เวรโดมเรา
อ๋อ
วันนี้เป็นเวรของเรานะวันนี้
ฝนตกเราก็อยู่ในโดม
เมื่อคืนเห็นลุงไลฟ์สดว่าลุงจะไปวัดบ้านเดือ
วันนี้เหรอ
ใช่ลุงจะเดินทางวันนี้
อ๋อ
ลุงจะไปวัดบ้านเดือวันนี้ ว้ายดูมันออกมา FC เอ้ย เขาบอกว่ายิ่งเด็ดยิ่งออก
ถ้าเราเก็บมันก็ยิ่งออกนะ
นะ ยิ่งเด็ดยิ่งออกนะ ต้นเดียวก็ แซ่บๆผักชะอมมันแซ่บกินได้เยอะ
เห็นนั่นแหละเห็นต้นอะไรนะ ต้นตะเคียนทองที่ลุงปลูกนะกำลังโต
เก็บชะอมค่ะ FC
อุ้ยดีใจที่อะไรดีใจที่หญ้ามันไม่ขึ้นนะ
ว้าดู
เราก็ดึงออก
ว้าดูยอดนั้น โอ้โหดูยอดนั้น
อันไหนที่เรามันขึ้นมาเราก็ดึงออกซะ
ตัวเองได้เยอะหรือยังเขายังไม่ได้เยอะเลยเราก็ยืมมีดก่อนได้ไหม
ได้เลย
<laughs> เพราะว่าเรา
ค่อยเห็นหญ้าแล้วค่อยอยากดึงหญ้าออก
<laughs> นี่ เงียบพอยังชวน
ต้นตะเคียนทองก็กำลังโต
โอ้ย นะเจ้าของเขาก็มายืนรออยู่นี่ นี่เจ้าของเขาคุมเด้อนี่ นะมดแด
ย่า
งเขามาคุมต้นชะอมอยู่ <laughs> เขาบอกว่าต้นฉันดูแลอยู่นะเขาว่า ฉันขอเก็บนะกันนะฉันขอเก็บนะเธอ ฉันขอเก็บนะ ฟ้าร้องเช้านี้
ฟ้าก็ร้อง
จะตกเช้านี้เลยบ่นี่นะ
ฝนก็กำลังจะตก
จะตกเช้านี้เลย
ย่าทำอะไรเนาะ ปกปกปก
ยาชิทำอะไรเนาะ
ห้ามฟืนบ่
<laughs> อย่างฟืน โอ้เจ้าได้เยอะแล้วแต่ว่าคอยอยากได้นิดเดียวเอง
เออ เก็บเลยเก็บเลยเนี่ยกำลังตะมุตะมิตะปะ ยอดอวบๆอ้วนๆ
มดแดงเขาก็ห่วงของเขาเด้อนี่
อีกหน่อยผักหวานก็ขึ้นแล้วนี่
ดูเขาห่วงของเขานี่
ยอดใหญ่ๆนี่เจ้าคือบ่เอา
ไหนเขาคอยยังไม่ได้
โทน
คอยตัวสั้น
โอ้ยเจ้าตัวเตี้ย
คอยอยากได้อยู่แต่คอยยืนบ่ได้มันสิบาดมือคอย
ตัดลงมาเพราะว่ามันสูงมันจะเอื้อมไม่ถึง พอแล้ว ได้เยอะแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจิ้มจิ้มจิ้ม
ได้เยอะแล้วนะ
อ่ะ โอเค
ไป
อ้าว FC นี่
ได้แล้ว
ชะอมชะอมชะอมได้แล้วชะอม
นะคะ FC
นะคะ
เห็ดก็กำลัง
เห็ดเรากินไม่ได้เห็ดนี้นะคะ
นี่นะเห็ดนะนี่ โอ้ขึ้นเยอะ
โอ้ยถ้าเห็ดกินได้รับรองไม่เหลือแน่ ไม่เหลือแน่นอนสัก
เอ็น ผักหวานที่เราช่วยกันปลูกเห็นไหมยังมีชีวิตรอดอยู่นะ
ไหนผักหวาน
นี่ไง
โอ้ยยังมีชีวิตอยู่
กำลังจะโตแล้วนี่
โอ้ผักหวานยังมีชีวิตอยู่นะ FC
อีกหน่อยเราก็จะได้มี
เดี๋ยวไปดูที่ฝรั่งฝรั่งฝรั่งขึ้นหรือยังฝรั่งไง
นะ
ฝรั่งมีผลหรือยัง โอ้ลุงไถนาแล้วนะคะ FC นะลุงไถนาหมดเรียบเลยนะคะคือไถแล้วก็ไว้ดินไว้ให้หญ้ามันนี้ก่อนนะคะก็คือยังไม่ได้หยอด นะคะเพราะว่าเมื่อวานลุงบอกว่าไถนาไว้ก่อนไถนาทิ้งไว้ก่อนเลยยังไม่ได้หยอดให้ต้นหญ้ามันเฉาก่อน นะมันเฉาอยู่ในนาก่อนนะคะนี่ค่ะก็เตรียมแล้วนะคะเตรียมที่จะหยอดปีนี้น่าจะหยอดนะคะหยอดโอ้ยสวยมากเลยดาด้า สวยมากเลยทิวทัศน์อยู่ที่ทุ่งนานี่ โอ้โหสวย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  นี่ค่ะนู่น เพิ่นจะหยอดเพิ่นจะหยอด
หยอดมื้อนี่บ่
ไม่ไถไว้เฉยๆไถไว้ให้เพื่อให้หญ้ามันตายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยังไม่ได้หยอด
ยังไม่ได้หยอดยังไม่ได้หยอดสวัสดี นี่นะคะ นี่ <laughs> ถูกใจเสือพาไปเลยดอกสีเหลือง
แอน นี่
ดาดาปลูกทับทิมตรงนี้ด้วยเหรอ
ปลูกสิ
เอ้ย นะ
นี่ส้มเขียวหวานด้วยนะนี่
โอ้ นะเห็นหญ้าเลยเห็นหญ้าปุ๊บอดไม่ได้เลยฮะ
เอามันจะคุมต้นส้มเขียวหวานแล้วนี่หน่อยเราก็ได้กินส้มเขียวหวานแล้วเนี่ย
เออ มีส้มเขียวหวานกับต้มทับทิม
อ่อนนี่ไปกินกับส้มตำ อร่อยมาก
เหรอกินได้เหรอ
กินได้
ฮะ ยอดทับทิมนี่นะ
เมน
วาย <laughs> เอาไป <laughs> เดี๋ยวดูอ้าวเพิ่มไม่แน่นะเดี๋ยว ตื่นเต้นตื่นเต้น
เขี่ยไปเขี่ยไปแล้วขาวจั่วเลยเนาะ
เผื่อจะได้ไปใส่อันนี้ไงไปจิ้ม
ต้องเอาเสียมมาขุด
อ้าว
นั่นนายไม้นั่น ขุดเลย
มันหาทุกวันมันจะขึ้นเหรอ
มันขึ้นอยู่ในดินแต่ว่าเราไม่เห็นถ้าฝนไม่ตกน่ะ ถ้าฝนไม่ตกมันจะไม่เห็นนะ
อย่างเรานี่จะหาเห็ดเจอไหมเนี่ย
มันต้องขุดเห็นไหมเขาเอาเสียมมาขุดหา
โอ้ ย
ไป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 
ไป
เดี๋ยวรอให้ฝนตกก่อนมันจะเห็น
ไป